สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
นายแพทย์ธีระของเรานะคะ
ครับ
เราจะมาพูดคุยกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับ
โรคนี้หลายคนก็ได้ยินกันมาเยอะแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามอยู่ว่า แล้วหมอนรองกระดูกจริงๆ คือส่วนไหนคะ
ครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้ โมเดลนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
โมเดลนี่ก็เป็นขนาดเท่ากระดูกสันหลังจริงนะครับ
โอ
อันนี้เป็นขนาดย่อนะครับ
้ อ่าอันนี้เป็นขนาดย่อใช่ไหมคะ
ก็ดูดูคร่าวๆก่อนแล้วกันจะได้ทราบมุมกว้างก่อน
ได้ค่ะ
คือกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นแกนกลางของร่างกายนะครับ
อืม
ต่อจากกระโหลกศีรษะลงมา
ค่ะ
ลงมาจนถึงกระดูกช่วงเชิงกรานนะครับ
ค่ะ
กระดูกสันหลังเนี่ย ประกอบไปด้วยส่วนกระดูกและส่วนโพรงกระดูกข้างในเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเส้นประสาทที่ต่อมาจากสมอง นะครับ
อ๋อคือตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นเหมือนถ้าเรียกง่ายๆ เหมือนท่อ พี วี ซี ไว้กัน
ใช่ครับ
ถูกไหมคะไว้กันเส้นประสาทด้านใน เออ
ใช่ครับ แต่ทีนี้ตัวกระดูกสันหลังเนี่ย
ค่ะ
มีลักษณะเป็นปล้องๆแต่ละปล้องเนี่ย คือมันจะมี ส่วนชิ้นกลางระหว่างกระดูกเนี่ยที่เราเรียกว่าหมอนรองกระดูก
อืม อืม
ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีหน้าที่ในการ รับแรงกระแทก
ค่ะ
เพราะกระดูกสันหลังเราเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้เราสามารถก้มและเงยเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดแม้กระทั่งหมุนตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี อย่างที่ว่ามันจะไม่สามารถก้มเงย
อืม ก้มเงยได
ได้ อันนี้เป็นเป็นปล้องๆ
้
เพราะฉะนั้น
อืม
แต่ละข้อของกระดูกเนี่ยแต่ละชิ้นของกระดูกก็จะมีหมอนรองกระดูกอยู่อยู่กลางเพื่อเป็นตัว
ค่ะ
รับน้ำหนัก แล้วก็ช่วยในการก้มเงยการเอียงตัวหมุนตัวนะครับ
อื ม ถ้าแบบนี้คืออันนี้เนี่ยเท่ากับขนาดกระดูกจริงของคนเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เราเห็นระหว่างข้อข้อปล้องของกระดูกเนี่ยก็คือตรงนี้ ที่เป็นขาวๆตรงนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าหมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูก
หน้าที่ของเขาก็คล้ายๆกับโชคเกอร์รถยนต์แบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับเขาเรียกโช้คอัพฮะเหมือนโช้คอัพรถยนต์
โอ้เป็นโช้คอัพฉันไปโชคเกอร์โชคเกอร์ใส่คอเฉยเลยจ้า โช้คอัพไว้เหมือนรับแรงกระแทก
ถูกต้องครับ
โอ้โหเดี๋ยวตากล้องตากล้องโอ้โหหัวเราะอะไรกันดังขนาดนั้นผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยอ่ะเรารู้จัก หมอนรองกระดูกไปแล้วแต่สำหรับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเหมือนกันไหมคะ
คือ หมอนหมอนรองกระดูกทับเส้นที่เป็นภาษาที่เราได้ยินกันเหมือนภาษาชาวบ้านนี่นะครับ
อืม
จริงๆทับเส้นที่ว่านี่คือทับเส้นประสาทถึงจะมาหาเรานะครับ
อ๋อ
เส้นเอ็นเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกของตัวกระดูกมันจะไม่ได้ทับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเส้นเอ็นของกระดูกสันหลังเนี่ยที่ทำให้มีอาการปวดเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น
ค่ะ อ๋อ
แต่หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่า หมอนรองกระดูกแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับตำแหน่งที่เส้นประสาทวิ่งออก
ค่ะ
นะครับ
อืม
เวลาหมอนรองกระดูกเนี่ยเกิดความเสื่อมหรือเกิดการฉีกขาดของเยื่อหุ้มหมอนรองกระดูกจะไปกดที่ถูกเส้นประสาทเส้นนี้
อ๋อ
ก็จะมีอาการปวดนะครับซึ่ง หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนที่จะมาหาเรา
ค่ะ
ใหญ่ๆกว้างๆอยู่สองสองส่วนก็คือส่วนของคอ ตรงนี้นะครับส่วนของคอ
คอค่ะ ด้านบน
กับส่วนของเอว
อ่า
จะเป็นส่วนที่มีการเคลื่อนไหวมาก ส่วนช่วงระดับอกเนี่ยจะเป็นช่วงที่อยู่ติดกับกระดูกซี่โครงมีการขยับน้อย
ค่ะ
โรคของหมอนรองกระดูกจะน้อย
อืม อืม
ปัญหาที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือหมอนรองกระดูก สันหลังที่กดทับเส้นประสาทที่คอและก็ที่เอว
ค่ะ แล้วอายุของคนที่เป็นโรคนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่คะ ถึงจะเจอกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้
จริงๆแล้วเนี่ยโรคของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของความเสื่อมของหมอนรองกระดูก
อืม
เรื่องของความเสื่อมของกระดูกสันหลัง
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเจอโรคนี้ได้ ได้อายุน้อยลงนะครับ
อืม
เมื่อก่อนนี่ก็จะเจอในคนอายุสูงอายุหน่อยหรือว่า
ค่ะ
หรือเป็นผู้ที่ทำงานหนักเป็นเวลานาน
ทำงานหนักอ๋อ
นะครับ คนไข้ที่จะมาหาเราก็มักจะอายุ สี่ห้าสิบ ขึ้นไปแล้วนะฮะแต่สมัยนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของกีฬาเรื่องของการ
อืม น่ะ
อุบัติเหตุจากจากรถยนต์หรือว่า
อืม
จากการกีฬาพวกนี้จะทำให้โรคของหมอนรองกระดูกเนี่ยจะมาหาเราได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นถามคุณหมอเลยได้ไหมคะว่า คนกลุ่มเสี่ยง เป็นคนกลุ่มไหนบ้างที่จะเป็นโรคนี้ได้
อันนี้ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นในวัยอายุน้อยนะครับกับกลุ่มที่เป็นสูงอายุหรืออายุเยอะหน่อยไม่ใช่คำว่าสูงอายุแล้วกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเกิดจากความเสื่อมจากการใช้ใช้งานผิดท่าเป็นเวลานานกลุ่มที่อายุน้อยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นจากอุบัติเหตุนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่นอุบัติเหตุจากกีฬาอุบัติเหตุจากการที่
อืม ค่ะ
ผิดท่าในการยกของหนักหรือว่า ทำท่าอะไรซ้ำๆเป็นเวลานาน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็จะเจอเยอะขึ้นอย่างเช่น
อืม
หมอนรองกระดูกคอ กระดูกสันหลังที่คอเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็จะเจอคนอายุน้อยลงเพราะว่าอยู่ในพวกเราอยู่ในยุคสังคมก้มหน้านะฮะ
อ๋อเนี่ยเหรอคะก้มคือการกดมือถือ
นะครับ มือถือครับถูกต้องครับ
ก็มีผลทำให้สามารถเกิดได้
ก็เป็น ถ้าเกิดว่าอยู่ในท่านี้ตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะถ้าเป็น แปด ชั่วโมงเราก้มหน้าตลอดทั้งวันเนี่ย
อืม
มันก็เสื่อมได้เร็วกว่าเมื่อก่อน
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุที่เราเจอคนที่เป็นโรคนี้ก็เลยลดลงเรื่อยๆ คืออายุน้อยลงเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ก็เป็นโรคนี้ได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นถามคุณหมอดีกว่าว่า พฤติกรรมเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้ เรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้บ้างคะ
ครับก็หมอนรองกระดูกสันหลังส่วนที่เราจะพบบ่อยๆก็มีที่คอและหลังที่กี้กล่าวไป
ค่ะ
ถ้าเอาของส่วนเอวก่อนนะครับส่วนเอวที่เป็นหลังเนี่ย
ค่ะ
การ ที่จะป้องกันนะครับ
อืม
ก็อยู่ที่การปรับพฤติกรรมการนั่งการยืน
เอ้า
หรือไหม
การนั่งก็มีผลเหรอคะ
มีผล
อ่ะธรรมดาเนี่ยลิตาอยู่บ้านคือเรียบร้อยมากก็เลยเวลาเข้าเฝ้าหม่อมแม่เนี่ยก็จะต้องนับนั่งพับเพียบ
ครับ
อย่างการพับเพียบเนี่ยมีผลไหมคะกับหมอนรองกระดูก
ถ้านั่งพับเพียบเป็นระยะเวลาไม่นานก็คงจะไม่เป็นไรนะครับร่างกายเราถ้าอายุยังไม่เยอะเส้นเอ็นอะไรยังดี
ค่ะ อืม
มันก็จะกลับมาได้ดีกล้ามเนื้อยังดีไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
อายุเยอะหน่อยเส้นเอ็นไม่ค่อยจะดีแล้วหรือว่า
อืม
อายุอาจจะไม่เยอะแต่ว่านั่งพับเพียบเป็นเวลานานอย่างเช่น
อืม
เอ่อเราเข้าวัดเข้าวานั่งฟังธรรมเป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือว่า
อืม อุ๊ยอันนั้นลิตาก็ทำนะคะคุณหมอหน้าตาดูไม่เชื่อเลยอืมอ่ะนั่งนั่งพับเพียบนั่งฟังธรรมสองสามชั่วโมงและทำบ่อยๆ
นะครับ <laughs> นานๆมีโอกาสปวดหลังได้หรือแม้
ก็จะมีโอกาส อืม
กระทั่งอาจจะทำให้กระดูกสันหลังที่เคยตรง
ค่ะ
คดได้
อ๋ออ่ะนอกจากการนั่งพับเพียบแล้วการนั่งแบบไหนอีกที่ ทำให้เราเสี่ยงได้กับ
อันนี้เดี๋ยวขอขอนิดนึง
โรคแบบนี้ ได้ค่ะ
เรื่องนั่งพับเพียบเดี๋ยวจะกระทบต่อสังคมไทย
อืม อ๋อใช่เพราะว่าเราเขานั่งกันตลอด
<laughs> ใช่ครับจริงๆนั่งได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับพฤติกรรมนิดนึงเช่นอาจจะนั่งเอาขาไปทางซ้ายที
แล้วก็สลับมาทางขวา
อาจจะต้องเปลี่ยนกลับมาทางขวาบ้าง แต่ถ้าอยู่ท่าเดียวนานๆอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ปวดแล้วก็ฝืนได้หรือว่าพอทนได้
อ๋อ อืมอืม
นานๆเข้าถ้าเรา ไม่ได้เข้าวัดบ่อยหรือไม่ได้ฟังธรรมบ่อยๆไม่ได้นั่งพับเพียบตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
คงไม่เป็นไร
อืม
วันละ สักอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างนี้คงไม่เป็นไรแต่ที่ผมเจอส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่ม นักเล่นดนตรีไทย
อ๋อ
นั่งเล่นดนตรีกันหลายๆชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
มักจะเจอด้วยเรื่องนั่งแล้วมาเอ็กซเรย์เราเจอกระดูกสันหลังคด
อืม
ก็เพราะว่าเขาอาจจะนั่งอยู่ในท่านั้นนานไม่ได้พลิกแต่แข่งท่าอาจจะ
บางทีพลิกยากด้วยเพราะว่าอุ๊ยเพลงก็เล่นต่อเนื่อง
ใช่เพลงใช่ครับ ก็ต้องช่วงเปลี่ยนเพลงก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนท่าบ้าง
อืม อ่าเพราะฉะนั้นคนที่นั่งพับเพียบถ้าต้องนั่งนานๆและติดต่อกันเป็นระยะเวลานานและหลายๆวันต่อกันคุณหมอแนะนำว่าให้เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ
ดีกว่าครับ
คือเปลี่ยนด้านสลับด้านไปมาอันนี้ก็จะช่วยได้
ช่วยได้บ้างครับ
ช่วยได้บ้างนั่นแปลว่าคุณก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีแหละถ้าสมมติว่าต้องนั่งแบบนั้น
ใช่ครับ
อ่ะแล้วมีท่านั่งแบบไหนอีกที่จะทำให้เรามีความเสี่ยงกับการเป็นโรคหมอนรองกระดูกบ้างคะ
การ จับเก้าอี้นั่ง นะครับก็มีผลเช่นถ้าสมมุติว่าเรานั่งเนี่ยอยู่ในท่าหลังค่อมนานๆนั่งเก้าอี้โซฟาเก้าอี้นุ่มๆเก้าอี้นวมที่นุ่มๆ
อืม ค่ะ อ๋อเก้าอี้นุ่มๆพิง
นั่งแล้วหลังค่อมอย่างนี้เนี่ยถ้านั่งนานๆหลายๆชั่วโมงก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้เพราะว่า
อืม
กล้ามเนื้อ มันก็จะมีการหย่อนตัวบางจุดบางจุดบางจุดก็จะตึงตึงเกินไปและที่สำคัญตัวหมอนรองกระดูกนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ร่างกายเราถูกสร้างมาจากธรรมชาติ
อืม
ให้กระดูกสันหลังส่วนเอวเนี่ยโค้ง
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เรานั่งอยู่หลังค่อมนานๆเนี่ยมันจะก้มไปทางด้านหน้า
อืม
ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยด้านหน้าก็จะรับแรงมากขึ้น
อ๋อ
หมอนรองกระดูกก็จะเคลื่อนไปด้านหลัง ถูกกดจากด้านหน้า
เขาเหมือนถูกกดด้านหน้าแล้วก็ดันปลิ้นไปด้านหลัง
เปรียบ ถูกต้องเปรียบเสมือนลูกโป่งเราบีบข้างหนึ่งไปป่องอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นแล้วครับมันจะทำให้หมอนรองกระดูกไปกดเส้นประสาทได้ เพราะฉะนั้นถ้านั่งผิดท่า
อ๋อ
อยู่ในท่าหลังค่อมนานๆมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาโรคปวดหลังได้
อืม แล้วอีกท่าหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เห็นเด็กในปัจจุบันเป็นกันเยอะมากวัยรุ่นในปัจจุบันคือนั่งนั่ง
นั่งนั้นก็ไม่ดีครับ
เงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันแรกก็คือคอครับ
อ๋อคอ
คอก็ไปแล้วครับเพราะว่าคอจะก้มเยอะคอก้มเยอะอาจจะปวดคอได้
คอ คือคอบางคนคือรู้สึกว่าเออก็เอาคออ่ะพิงไว้กับผนังแล้วไงผนังเก้าอี้แล้วก็น่าจะตรงและไม่น่ามีปัญหา
ใช่ ใช่ ครับ
แต่จริงๆแล้วผิดสรีระถูกไหมคะ
สรีระถูกต้องครับ เอวก็มีผล
เอวก็มีผล
ใช
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอบอกเลยว่าอ่ะท่านั่งที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดเอาท่านั่งก่อน
่
คือท่านั่งแบบไหนคะ
ก็ นั่งให้หลังตรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเก้าอี้มีพนัก
อืม
เราก็ดูก่อนว่าถ้าเก้าอี้มีพนักเราอาจจะมีหมอนหนุนเสริมนิดนึงเพื่อนั่งให้ได้สรีระที่ตรง
อ๋อ อืม
ไม่หลังแอ่นเกินไปหรือหลังค่อมเกินไป
อืมเพราะตามสรีระของคนเราเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตรงอยู่แล้วกระดูกสันหลัง
ต้องตัวสลังมันจะมีความโค้งตรงบริเวณเอวอยู่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าทำไมจะต้องมีการเอาหมอนมารองไว้สักนิดหนึ่งหากหลังพนักเก้าอี้เนี่ยตรงเกินไป
ใช่ครับ
อันนี้เป็นท่านั่งแต่ท่ายืนล่ะคะยังมีท่ายืนอีกต้องยืนอย่างไรถึงจะเรียกว่ายืนยืนแล้วดียืนแล้วไม่กดทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ยืนไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่งยืนตรง
ยืนยังไงคะคุณหมอคะอ่ะสมมุติยืนค่ะคุณหมอ
อ่าโอเค ครับ
ยืนอย่างนี้ถือว่าดีไหมคะ
ก็ดีแล้วครับแต่ว่าถ้ายืนนานๆอาจจะมีการเมื่อยขา
อ่ะ ยืนนานๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
จะเริ่มพักเขาเรียกว่าพักส้นเท้าพักเอว
ครับถ้าจะให้ดีสักนิดหนึ่งหา
ค่ะ
step อะไรขึ้นมาเช่นขั้นบันไดหรืออะไรพักขาไว้สักหน่อยให้หลังอยู่ในแนวตรงจะดีที่สุดครับ
อ๋อ คือถ้าเมื่อย หาอะไรมาไว้ข้างหน้านิดนึงแล้วยก่ขึ้น
ใช ถูกต้องครับ
แบบนี้แต่อย่าแบบโอ้ยเมื่อยจังเลยอ๋ออันนี้ไม่ดีเหรอคะอ๋อ
จะดีกว่า อ๋ออันนี้คง อันนี้ไม่ดีครับ เดี๋ยวจะได้ปวดหลังเพิ่มครับ
คุณหมอดูเหมือนแบบโอ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำ ไม่แต่ว่านอกเหนือจากการยืนแล้วว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าจะทำให้เกิดกับหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ก็คือการยกของ
อ๋อถูกต้องครับ
ลิตาอยากรู้ว่าต้องยกยังไงถึงจะถูกต้องคะ
โอเคขั้นแรกคือเดี๋ยวขออนุญาตยืนด้วยนะครับ <laughs> โอเค
ค่ะนะคุณหมอ อ่าได้ค่ะคุณหมอคะ คุณหมอบอกเออไม่ไหวแล้วก็ยืนยืนไปด้วยกันเลยแล้วกัน
โอเค ก็ถ้าเวลาก้มตัวยกของคนทั่วไปก็จะก้มตัวลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วลงไปหยิบ ซึ่งมันจะมีปัญหาทั้งทั้งคอและหลัง
อ่ะอย่างลิตาลิตายกของอ่ะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมถ้าก้มยกของก็ก้มอย่างนี้
อันอย่างนี้ก็จะ
อืม
ก็จะปวดทั้งเอวทั้งหลัง
เนี่ยค่ะ อ๋อจะปวดเอวทั้งหลังโยคะไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ทั้งและคอ อาจอาจจะได้ครับผมพอดีผม
อ๋อ
ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านโยคะเลยไม่ทราบว่ามีท่าอะไรบ้างฮะ
นี่ไงคือเรียนโยคะมาแล้วก็แบบเออหลังขาตรงหลังขาตรงแต่วิธีที่ถูกต้องดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ต้องยกของเป็นประจำควรจะยกแบบไหนคะคุณหมอ
อันแรกสุดก็ต้อง ก้าวขาขึ้นไปข้างหน้าข้างข้างหนึ่งก่อน
ค่ะ
เอาไม่ต้องมากขนาดนั้น
อ๋อไม่ต้องมากขนาดนั้น
โอเคแล้ว
ก้าวขานิดนึงค่ะ
นิดนึงแล้วก็ย่อขา
และย่อขา
ลง ครับลงมาอย่างนี้ครับ
คือย่อลงแบบนี้ในการ
ถูกต้องแล้วก็หยิบของขึ้นมา
หยิบของ
แล้วก็ยกตัวขึ้นมา
อ๋อ
สังเกตว่าหลังเราจะไม่ได้มีการก้มลงลงเลย
อืมอืมใช่ค่ะเนี่ยอ่ะยืนงี้นะคะคุณผู้ชมออกไปนิดนึงแล้วก็ก้มลงไป
ครับผม ครับ
คือเราก็ลงในแนวดิ่งแล้วก็หยิบขึ้นมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นท่าที่ถูกต้องที่สุด
ท่าที่ดีที่สุด
อืมและอีกหนึ่งท่าเวลาเราต้องเข็นรถนะคะคุณหมอ คือหลายทีเนี่ยเราต้องเข็นแบบนี้ มันจะมีอันตรายกับหลังของเราบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้างครับ
อาจจะมีบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเข็นไม่ไหวคุณคะเรียกผู้ชายมาช่วย
<laughs>
นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับคุณหมอกันต่อแต่ว่าคุณหมอบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนะคะท่ายืนหรือว่ายกของเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลทั้งนั้น
ครับ
กับเออเส้นประสาทเออหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทของเราหากทำนานเกินไปติดต่อกันเยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีที่ถูกต้องในการปฏิบัติทั้งการยกของเมื่อสักครู่นี้นะคะการยืนตามปกติรวมไปถึงการนั่งหากต้องนั่งพับเพียบคุณหมอก็แนะนำว่าให้สลับด้านเรื่อยๆน่าจะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับคุณหมอกันต่อเพราะว่าเรายังมีคำถามเกี่ยวกับอ้าวแล้วถ้าเริ่มเป็นแล้วเนี่ยต้องรักษาแบบไหน แล้วอาการที่แสดงออกมาจะเป็นแบบไหนอีกสักครู่เดียวกลับมาเจอกันค่ะกับ Healthy Variety สุขภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะเราพูดคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโรคหมอนรองกระดูกเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึงพฤติกรรมไปละตอนนี้มาถามคุณหมอบ้างดีกว่าว่า อาการสำหรับคนที่จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรแสดงออกมาบ้างคะ
แบ่งเป็นสองส่วนที่กล่าวไว้แต่ต้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นส่วนคอ
อืม
อาการก็จะปวดคอนะครับถ้ากดทับเส้นเมื่อไหร่ก็จะมีอาการปวดแขนร่วมด้วย นะครับ
ปวดแขนไม่ใช่ชาแขนนะ
ทั้งทั้งปวดทั้งชาได้หมด
ทั้งปวดทั้งชาแขน
ได้หมด
สองด้านเลยไหมคะคุณหมอ
แล้วแต่ว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยจะกดไปทางซ้ายหรือทางขวา
อ๋อ
เส้นประสาทเส้นนี้มันก็เป็นเส้นนะฮะ
ค่ะ
ดูจากรูปนี้นะครับไอ้เส้นที่ออกมาตรงนี้เป็น เป็นเส้นประสาท
อืม
ถ้าหมอนรองกระดูกข้างหน้าเนี่ยเกิดมากดด้านขวาก็จะมีอาการปวดด้านขวา
ค่ะ อืมแล้วอาการจะต้องปวดหรือว่าชาบ่อยขนาดไหนคะ
คือเริ่มแรกสุดก็จะมีอาการปวดคอก่อน
อืม
สักพักหนึ่งถ้าอาการของโรคหมอนรองกระดูกเนี่ยไม่ได้รับการรักษาหรือว่าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
มันก็จะเริ่มกดทับเส้นประสาท
อืม
ถ้ากดทับเส้นประสาทก็จะมีอาการปวดและชาแขน
ค่ะ
แล้วบางทีผิดท่าจะรู้เลยจะลักษณะมันเหมือนกับไฟช็อตวิ่งแป๊บ
อืม แป๊บ
ทีนี้
อืม
จะแป๊บไปที่มือหรือที่ไหล่ที่ที่ข้อศอกหรือว่าตรงตำแหน่งไหนเนี่ยเป็นการชี้ตำแหน่งว่า
ค่ะ
หมอนรองกระดูกข้อไหนกดเส้นประสาทเส้นไหน
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอาการที่สังเกตได้ตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับคุณผู้ชม คือปวดคอตอนแรกหลายคนอาจจะแบบออฟฟิศซินโดรมมาแหละ
ใช่
เราใช้คอเยอะ แล้วก็พยายามบิดบิดไป แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น
ครับ
อาการก็จะตามมาก็คือ ชาหรือว่าร้าวหรือว่าปวดตามแขนต่างๆ
ครับ
แล้วถ้าเป็นช่วงเอวล่ะคะคุณหมอ
ช่วงเอวก็จะเป็นอาการปวดที่หลังเหมือนกันนะครับเริ่มต้นจากปวดหลังก่อน
อืม ค่ะ
ก็จะมีอาการปวดร้าวแป๊บลงมาที่เท้า
อืม
ที่น่องนะครับ
อันนี้เขาจะปวดเป็นเป็นหายหายหรือว่าเขาจะปวดตลอดเวลาคะ
แล้วแต่ความรุนแรงครับ ระยะในระยะแรกๆนะครับก็จะเป็นในท่าบางท่า
อืม
นะครับอย่างที่คอบางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะหันหน้าแป๊บทุกทีเงยหน้าทุกครั้งก็จะเสียวแป๊บส่วนใหญ่จะมีเจอในบางรายที่โดยเฉพาะคุณผู้หญิงไปสระผมที่ร้านสระผม
อ๋อ ค่ะ อาอาอา
ก็จะต้องเงยคอมากๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางคนที่เป็นเนี่ยก็จะบอกว่าเงยหน้าไม่ได้สระผมไม่ได้พอเงยหน้าทีไรก็จะเสียวแป๊บเป็น ลงมาที่แขนที่มืออาการนี้แหละอาการของหมอนรองกระดูกสันหลังส่วนที่คอนะครับ
อ๋อ อืม
ส่วนที่เอว
ค่ะ
ก็จะเป็นลงขาอย่างที่ว่านะครับ
อืม
บางครั้งอาจจะเป็นตอน ก้มตัวหรือว่าการเอี้ยวตัว
อื
นะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เป็นเนี่ยบางราย
ม ค่ะ
จะปวดถึงขนาดต้องนอนนั่งไม่ได้กระดูกสันหลังไม่สามารถ รับน้ำหนักได้
อืม อันนั้นคือต้องเป็นหนักหนักมากแล้ว
ต้องนอนเป็นหนักมาก ถึงขนาดบางคนก็นอนต้องนอนเหยียดขา
ค่ะ
บางคนนอนเหยียดขาไม่ได้ด้วยก็ก็มี
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ Facebook Live ของเรานะคะ ก็เปิดพร้อมกันให้หากใครดูแล้วมีคำถามก็เข้าไปเลยที่ MCOT Family สิบสี่ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้มีคำถามด้วยบอกว่า ชาแขนขวาบ่อยๆ เข้าข่ายไหมคะคุณหมอ
อันนี้ต้องแยกอีกนะครับว่าชาที่แขนหรือที่มือนะครับถ้าชาที่มืออาจจะเป็นโรคของเส้นประสาทส่วนปลายที่ข้อมือก็ได้
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าชาที่แขนชาทั้งแขนก็อาจจะไม่ใช่นะครับ
อืม อืม
ถ้าชาทั้งแขนและร่วมกับมีชาที่ขาด้วยอาจจะเป็นเรื่องของสมองก็ได้ครับ
อ่าอาจจะเป็นเรื่องครึ่งซีกและอันนี้
ใช่ครับ ถ้าเป็นแต่แขนอย่างเดียวก็ต้องดูว่าแยกตามเส้นถ้าเป็นเส้นที่กระดูกชิ้นที่ห้าที่หกก็จะมักจะลงที่หัวแม่มือกับนิ้วชี้
ค่ะ โอ้โห
ก็จะปวดแป๊บเป็นไฟช็อตที่
แล้วก็ไปลงตรงนี้
อันนี้คือเป็นข้อที่เจอบ่อยที่สุด นะครับ
เหรอคะ เพราะอะไรอะคะ
เพราะกระดูกตรงตำแหน่งนี้เป็นกระดูกส่วนที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุด
อืม
ความเสื่อมอะไรก็จะเกิดตรงนี้เร็วสุดนะครับ
อืม
ก็จะมีอาการตรงนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นอาการที่จะเจอบ่อยสุดคือข้อที่ห้าข้อที่หกใช่ไหมคะ
ก็ถึงที่ฮะอันนี้มาแค่ถึงแค่ส่วนอก
อันนี้ไม่เห็น อันนี้ไม่เห็น อ๋อ อันนี้เห็น
นี่ครับ ส่วนที่คอ
อันนี้ส่วนนี้ซึ่งก็จะมีอาการคือจะแปลบหรือว่าชาปวด แล้วก็ร้าวยาวไปจนถึง
นิ้วหัวแม่มือ
นิ้วหัวแม่แม่มือกับนิ้วชี้
นิ้วชี้
นี่เป็นข้อที่จะเจอบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา
ได้ครับ
ได้หมดนะคะ แล้วถ้ามาในส่วนของ
เอว
เอวบ้าง
ส่วนของเอว
ค่ะ
ข้อที่เราเจอบ่อยที่สุดมักจะเป็นข้อที่สี่ที่ห้ากระดูกชิ้นนี้กระดูกที่เอวเนี่ยจะมีอยู่ห้าชิ้น
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กระดูกชิ้นนี้เรียกว่ากระดูกเบนกระเบนเหน็บหรือกระดูกกระดูกก้นกบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
กระดูกชิ้นที่สี่ที่ห้าตรงนี้หมอนรองกระดูกชิ้นนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เคลื่อนแล้วกดเส้นประสาทบ่อยที่สุดที่เราเจอนะครับ
ค่ะ อืม ส่วนใหญ่เกิดจากการนั่ง
นั่งผิดท่าหรือว่ายกของหนักก็ได้เอี้ยวตัวผิดจังหวะ
ค่ะ การเอี้ยวนี่มีท่าไหนที่อันตรายเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอ
คือการเอี้ยวตัวแบบรวดเร็ว
อืม
รวดเร็วแบบทันที
อืม
แล้วก็อย่างรุนแรงคือถ้าเอี้ยวตัวนิดเดียวไม่เป็นไรแต่บางทีแบบเหมือนเล่นกีฬา
อืม ค่ะ
อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นบาสเกตบอลกระโดด
อ่ารับส่งบัตรฮึบเฮ้ย
หันยิงอะไรเงี้ยบางทีถ้าถ้าคนที่เป็นนักกีฬาดีๆกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอยู่คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ฝึกซ้อมดีๆมาก็
อ่า อืม อยากจะไปเล่นปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งอย่างนี้
อา ท่าน อาจจะได้ปวดแป๊บลงถึงเท้าได้ครับ
อ่า นี่ก็เป็นอาการที่จะสังเกตได้นะคะ คุณผู้ชมคะ คือถ้ามีปวดแปลบยาวไปแบบนี้นะคะ รวมไปถึงที่เจอบ่อยสุดก็คือ ยาวไปจนถึงหัวแม่มือกับนิ้วชี้ อันนี้จะเจอบ่อยสุดในส่วนของกระดูกคอ กระดูกหมอนหมอนรองกระดูกสันหลังบริเวณคอ
ใช่ครับ
คุณหมอคะ แล้วพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย สิ่งขั้นตอนในการรักษามีอะไรบ้าง เมื่อเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฉันต้องเป็นโรคหมอนรองกระดูกแน่ๆ ไปเจอคุณหมอปุ๊บ
ขั้นแรกสุดเนี่ยหมอทั่วไปก็จะต้องตรวจก่อนว่าเป็นโรคของกระดูกสันหลังจริงไหม
อ่า
หรือเป็นแค่กล้ามเนื้อ
เช็คก่อน
ใช่ตรวจร่างกายแล้วก็คุยลักษณะพฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่เป็นแล้วก็อาชีพที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าอาการทุกอย่างเข้าได้กับกับโรคของหมอนรองกระดูก
อืม
สันหลังกดทับเส้นประสาทนี่นะครับ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มต้นจากการรักษาด้วยการให้คนไข้พักก่อน
อืม
ให้พักแล้วให้รับประทานยา
ค่ะ
อาจจะมียาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะส่งไปทำกายภาพบำบัดนะครับ
อ๋อเริ่มจากกายภาพบำบัดก่อน
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ขั้นตอนนี้เนี่ยคนไข้มากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะหาย
โอ้
ไม่ถึงขั้นจะต้องถูกผ่าตัด
ค่ะ
แต่ถ้ารักษามาทุกอย่างและไม่หายในที่สุดก็มีลงเอยด้วยการผ่าตัดแต่ขั้นตอนกว่าจะถึงขั้นผ่าตัดเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคการผ่าอีกหลายวิธี
อืม อืม
ฉีดยาบ้างหรือส่องกล้องถืออะไรไปถึงขั้นถึงผ่าใหญ่มันมีมันมีสเต็ปของความรุนแรงเยอะครับ
ส่องกล้องบ้าง แต่คุณหมอบอกเลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะหายได้ก่อนจะไปผ่าตัด
ใช่ครับ
หากคุณเลือกที่จะทำกายภาพบำบัดแบบสม่ำเสมอ ถูกต้องใช่ไหมคะ
รักษา ครับ
อ่ะ แล้วอย่างการขับรถนานๆ เสี่ยงไหมคะที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
เป็นคำถามที่ดีครับ
ค่ะ คุณหมอ คุณหมอ อุ้ยตายนึกว่าอยู่บนเวทีนางงามนะคุณหมอ มันเป็นคำคำถามที่ดีมาก
<laughs> ผมเจอบ่อยครับ
อ๋อ แล้วเป็นยังไงคะ เสี่ยงไหมคะคุณหมอ
พนักงานขับรถหรือว่าคนขับแท็กซี่พนักงานขับรถประจำทางรถรถเมล์เงี้ยเจอบ่อยฮะก็นั่งนานขับรถทั้งวัน
อืม ส่งของ อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการปวดหลัง มีบางรายที่ผมเคยเห็นเป็น พนักงานขับรถเมล์
ค่ะ
รถประจำทางของคสมกเนี่ยฮะ
อืม
กรุงเทพรถติด
ค่ะ
ขับรถเป็นเวลานานแล้วต้องอยู่ในท่านั้นนานๆ
อืม
มีบางสายนั่งเขาบอกว่าจากต้นทางถึงปลายทางสามชั่วโมงก็มี
โอ้จริง
ซึ่ง มันปวดถึงขนาดเขาบอกว่าบางทีเขาต้องลุกขึ้นมายืนขับขับอยู่จอดป้ายลุกขึ้นมายืน
ยืน
ถูกต้องครับ
ต้องลุกขึ้นมายืนเพราะว่ามันนั่งไม่ไหวแล้ว
นั่งไม่ไหวแล้วแต่เขาบอกว่าแต่ว่า
อืม
ผู้โดยสารก็เอาใจช่วย
ค่ะ
<laughs> ก็ดีฮะ
คุณลุงคะ เอาให้ถึงปลายทาง แล้วแบบนี้สำหรับคนที่ขับรถแล้วมีอาการปวด เอ่อ ปวดคอ ปวดหลังแบบนี้เนี่ย คุณหมอมีท่าอะไรที่จะแนะนำให้ทำไหมคะ หากคนต้องขับรถนาน
ถ้าต้องขับรถนานๆ
ๆค่ะ
สิ่งแรกก็คือถ้าคน คุณเคยมีอาการปวดหลังมาก่อนแล้ว
อืม
และคิดว่าอาจจะเป็นโรคของหมอนรองกระดูกสันหลัง
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือ เวลาขับรถไปเนี่ยไม่ต้องรอให้เริ่มไม่ต้องรอให้มีอาการปวด
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มเริ่มตึงแล้วผมว่าหยุด
จอดเลย
จอด ลงมาเดินเปลี่ยนอิริยาบถสักพักนึงแล้วค่อยไปขับต่อในกรณีที่สามารถที่จะออกมาได้
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าติดอยู่บนทางด่วนอันนี้ก็ทำใจฮะ
อืม
ก็แต่ต้องมีเปลี่ยนท่าการจัดการขับรถเนี่ย อาจจะต้องจัดเก้าอี้นั่งให้ดีให้เหมาะสม
ค่ะ
อาจจะต้องมีหมอนหนุนหลังที่เมื่อกี้กล่าวไปบ้าง
อ่าหมอนหนุนหลังทางด้านหลังนั่นเอง
อ่านิดนึง แล้วก็ตอนขับพวงมาลัยก็ต้องจับให้ดีให้ดูตำแหน่งที่ไม่อยู่ในท่าในท่าที่
อืม ค่ะ
ก้มตัวหรือว่าแอนตัวสบายเกินไปก็ไม่ดีครับ
อ่า แอนมากเกินไป อ่า อันนี้ก็ต้องไปปรับ
อันนี้จะช่วยให้ได้นานนานขึ้น ครับ
อืม ต้องไปปรับดูนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาการเหล่านี้ที่แสดงออกมาเนี่ย สามารถเป็นได้หลายโรค เพราะฉะนั้นแล้วหากมีอาการแบบนี้แนะนำให้เข้าไปตรวจกับคุณหมอดีที่สุด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณหมอจะได้วินิจฉัยว่าอาการปวดหรือว่าอาการเสียวแปลของคุณเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไร แล้วก็จะได้รับการรักษาแบบถูกวิธี แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกนะคะ ก็เข้าไปพบแพทย์แล้วก็ทำกายภาพบำบัด
ใช่ครับ
คือมีโอกาสหายได้เลย ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์ธีระมากๆที่มาให้ความรู้กับเราขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ